เอาครับตอนนี้น้องต้นข้าวก็จะมาไหว้หลวงพ่อนะครับ ไป นี่นะครับ ตอนนี้น้องข้าวมาแล้วนะครับแหมตรงนี้สิเรา มาแล้วจ้า วินาทีที่น้องต้นข้าวมานะครับมารับครูนิวนำหน้ามาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคน นะครับน้องต้นข้าวมาแล้วนะครับ ครับน้องต้นข้าวมาไหว้หลวงพ่อนะครับ วัดประชาแสวงธรรมนะครับ ไม่ใช่ครับแม่เขาสวัสดี โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
พี่ถ่ายติดกล้องเลย
ทุกแอปทุกแอป
ฮะ
ออกทุกแอป
ออกแอป
ออกทุกแอปไงรู้จักทุกแอปไหม
ดูแอป
สามสามแอปอะ
สามแอปเหรอ
รู้จักไหม เอาครับวินาทีที่น้องต้นข้าวถ่ายรูปนะครับกับหลวงพ่อนะครับ รวมทีมงานนะครับ สุดยอดครับเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆนะครับ
ต้นข้าวสวยอะเนาะ
ปีหน้าน้องต้นข้าวได้มาอีกนะครับทุกคนแล้วเจอกันปีหน้าครับสองห้าหกเก้าครับ เอ้าน้องน้ำหอมด้วยนี่ สาธุโมนากับน้องต้นข้าวนะครับปีหน้าปังๆไปเลยนะหกเก้านะผมก็ปังด้วยนะตามน้องเนาะ นะครับ ใครยังไม่ติดตามนะครับช่อง YouTube แมงกาบี้ติดตามด่วน
ติดตามแล้ว
โอเคขอบคุณมาก แมงกาบี้นะอ่าโอเคเฮ้ยหลวงพ่อให้อะไร หลวงพ่อให้พายันนะฮะ นี่แฟนคลับตัวน้อยครับ เอากอดกันนิดนึงครับโอ้โหน่ารักมาก น้องน้ำหอมนะฮะ โทษนะครับ ครับวินาทีที่เราต้องเข้านะครับขึ้นรถแล้วนะครับ บายบาย กลับก่อนดี ไปแล้ว เซียววิเซียววิ กำลังจะออกนะครับ ทางนี้ทางครูนิวนะฮะ อ่าครูนิวก็ออกหน้านะครับ โอเคทุกคนส่งครูนิวส่งน้องต้นข้าวนะฮะ ปีหน้าเจอกันสองห้าหกเก้านะครับ วัดประชาแสวงธรรมอีกรอบ มาแล้วก็ต้องมาอีกนะทุกคนนะครับ อ้าว อ่ะนะครับน้องต้นข้าวก็จะกลับแล้วนะทุกคนเนาะนะครับ เราก็มาส่งน้องข้าวกันนะครับ เอาละครับก็ รถได้ขึ้นออกไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วออกไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะ เอฟ ซี บ๊ายบายแล้วนะครับ โอเค ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วครับ ไปนู่นแล้วนะครับ เลี้ยวขวาไปแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านเร็วมากเหลือเกิน ยังไม่อยากให้จบเลยนะ แต่มันก็จบแล้วแหละ นะครับวันเวลาอย่างนี้แหละครับทุกคน มันผ่านไปเร็วมากครับ ย้อนกลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับทุกท่าน พรุ่งนี้พบกันที่วัดสะพานสูงนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย